นี่คือบรรยากาศด้านหลังแปลงนะครับ จะเห็นมองวิวภูเขาชัดเจนเลยนะครับ อากาศดีลมเย็น อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาดูที่นานะครับติดถนนคอนกรีตหน้ากว้างเจ็ดสิบกว่าเมตรนะครับ อยู่บ้านศรียางชุมนะครับตำบลท่าข้าวเปลือกอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนถนนเส้นทางหนึ่งศูนย์เก้าแปดนะครับกิ่วป้าวอ่าศูนย์บายพาสเชียงรายอ่าเชียงแสนสองนะฮะ อ่าตอนนี้อยู่หมู่บ้านแม่หะฮะ ตำบลท่าข้าวเปลือกอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายแปลงนี้เป็นที่นาติดคอนกรีตและมีไฟฟ้านะครับ มีสามโฉนดนะครับผม เอ่อจะมีอยู่ที่รวมไปเสร็จรวมกันละแปดไร่สามงานสิบเอ็ดตารางวานะครับ อ่าด้านหน้านี่ก็จะมี สามงานกว่าเนาะ แล้วข้างในมีอีกสองโฉนดนะครับ เดี๋ยวเราดูไปดูพื้นที่กันนะครับว่าเป็นยังไงครับ เราจะเลี้ยวเข้าตรงนี้ฮะ ตรงวัดศรียังชุมนะครับหมู่สิบแปด เลี้ยวเข้าไปน่าจะ
หมู่สิบสาม
กี่กี่กิโลหนู
ประมาณหนึ่งโล
ประมาณหนึ่งโลนะเลี้ยวจากถนนหลักประมาณหนึ่งกิโลนะครับผม อยู่ในชุมชนเนาะ มีถนนมีไฟฟ้านะฮะ ไร่ละสองแสนห้าหมื่นบาทเอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับสามแปลง หน้ากว้างเจ็ดสิบเมตร ความยาวเท่าไหร่ก็
ความยาวเจ็ดวัด
ความยาวนี่จะประมาณร้อยเกือบสองร้อยเมตรเนาะ
อ่ะ
อ่ะเราก็ผ่านวัดวัดศรียังชุมไป ไก่เราแปลงนี่เนาะ
ฮะ
อยู่ใกล้นี่ด่ะ
มาไกลนี่ไงก็
ก่อนถึง
เลยลงน้ำดื่ม
อ๋อโรงน้ำดื่ม
เลยลงน้ำดื่มไปนิด
แถวนี้ก็ชุมชนเยอะนะครับไม่เปล่าเปลี่ยวนะครับถนนกว้างอยู่นะครับ ตัวนี้ห่างจากตัวเมืองแม่จันประมาณสิบห้ากิโลเมตรนะครับ ห่างจากเชียงรายนี้ประมาณสามสิบไม่น่าจะสามสิบกิโลเมตรนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปา มีครบครันนะครับ นี่คือบรรยากาศนะ หน้านี่แหละ
มีหม้อไฟเรียบร้อย
มีหม้อไฟให้เรียบร้อยนะครับ
นี่นะนี่
ที่อยู่ทางขวามือนะครับ
ใกล้ตรงนั้น
ตรงไหนนี่ อ๋อเลยหัวนี่แหละ
อ่าติดแต่หัวไม้ไผ่นี่
อ๋อ
ยาวยาวไปถึงเสาไฟฟ้าตัวปุ่น
อ่าอ่า
อ่าลงเลย
นี่ไฟอยู่ห้าง ไฟอยู่ห้าง
มีมีอยู่ลงไปเลย
ถึงเมฆหัวบนเลย
เออ จากนี้ไปถึงต้นเสานะเสาไฟฟ้าตัวปุ่น ข้างหน้า
อ่ะ อ่ะนี่ครับติดถนนคอนกรีตนะครับ ด้านหน้าก็เป็นบ้านสวน ติดถนนคอนกรีตยาวเลยนะครับ ยาวถึงอีกสอง หน้ากว้างเจ็ดสิบเมตรเลยนะครับไปดูข้างในกัน นี่จะเป็นบ้าน ที่สิ่งปลูกสร้าง มีอายุอ่ะ เป็นกระท่อมปลายนา อ๋อมีหลุมปลาให้หนึ่งหลุมนะฮะหลุม <laughs> ด้านหน้านี้เป็นสวนเป็นสวนเนาะสวนลำไยมีต้นมะม่วง มีต้นไผ่ ก็น่าอยู่นี่นี่เจ้าของอะ อืมตอนนี้ได้รื้อไปแล้วครับไม่มีใครอยู่ละ มีบ่อน้ำให้หนึ่งบ่อนะครับ
มีสระน้ำสอง
มีสระสองสระ ติดถนนคอนกรีตหน้ากว้าง นานี่เป็นนาร้อนนะ
นาดอน
อันนี้เหม็นเนาะ
หมดอะตั้งแต่ไม่หวกเนี่ย
คนถึงพวกนะ
เออ หวกแนว
อืมตั้งแต่เมื่อก่อนนี่นะสองล็อกนี่นะ
เออ
อ๋อ น่าจะมีสาม อันนี้ส่วนของกี่ไร่ข้างนี้
เออนี่ส่วนส่วนของสามถึงสี่ดินเนี่ย
สามถึงสี่ไร่เนาะ
ดิน
อันนี้ด้านหน้าจะเป็นส่วนของสามสามงาน
สามงาน
อ่าเป็นเป็นบ่อปลาที่ยังไม่ได้พัฒนาเนาะ ยังไม่ได้ขุด นี่ด้านหลังก็จะอ้อนลวดพุ่งนะถึง
หมด
พุ่มมุนเนาะ
เนี่ยปีสี่ไร่นี่สามไร่กว่า
อ๋ออันนี้แหละ
เออ
อ๋อสองอ๋อโอเคหมดละ
เนี่ยไปไปพูด
เป็นห้องเมือง
สี่ไร่ซ้ายมือนะ
เนาะ นี่บรรยากาศด้านหลังแปลงนะครับเป็นที่นา วิวแบบ นาดอนนะครับทุ่งนา แปดไร่เนาะแปดไร่กี่งานนะแปดไร่
แปดไร่สามงาน
สามงาน
แปดไร่สามงานสิบเจ็ดตารางวา
สิบเจ็ดตารางวานะฮะ ด้านหน้าในระหว่างแปลงจะมีลำเหมืองอยู่นะครับ คุณลองนี่ทางเลยเนอะเดี๋ยวผมเดินไปกันเลยก็ได้
เออ สามไร่ต้องขวา
อันนี้สามอันนี้สามไร่เนาะ มีสองโซนโซนนี้สามไร่อันนี้
สามไร่หนึ่งงานหกสิบสี่ตารางวา
อันนี้กี่ไร่
สี่ไร่สองงาน
อันนี้สี่ไร่สองงานนี่สามไร่ หนึ่งงาน
ไร่หนึ่งงานหกสิบสี่
อ๋อโอเค หน้ากว้างเจ็ดสิบกว่าเมตรอ๋อเสาที่ปักคุณน่ะ บรรยากาศทุ่งนานะครับ เป็นนาดอน นี่ฮะ บรรยากาศด้านหน้าก็คือบ้านบ้านสวนได้นะครับ ส่วนทุ่งนานี้ก็เป็นนาดอน นาขั้นบันไดนะครับ ด้านข้างก็ติดลำเหมือง
เออรถยิงมาทำนั่นกะ
จะเป็นที่นาไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทฮะเอกสารสิทธิ์โฉนดสามแปลงนะครับ ติดถนนคอนกรีต เดี๋ยวเราไปดูส่วนของด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนี่จะเห็นวิวภูเขาเลยนะครับ แปลงนี้ทำ แบ่งเป็นล็อกขายได้นะครับ อยู่ใกล้ชุมชนมีไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูนะครับ รอบๆนะครับ แนวต้นไผ่ ต้นมะขาม แนวต้นลิ้นจี่ ต้นสัก และต้นไผ่นี้นะครับ ด้านหน้าของมัน เหมาะมากครับ ใครที่ชอบที่นารอบล้อมด้วยภูเขา ทำเกษตรนะครับ น้ำประปาไม่แน่ใจว่าจะมีหรือต่อได้หรือเปล่าฮะ ก็คือ อ่า จะให้ดีเจาะบาดาลเลยครับ การทำนาผลผลิต ปีละหนึ่งครั้งนะครับ ลักษณะนาจะเป็นนาดอนนาเนินนะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับ ที่สวยเลยนะครับ ใครมาดูสถานที่จริงนอกจากวิดีโอนี้ ที่สวยกว่านะครับ วิดีโอที่ผมถ่ายนี้ไม่ได้แต่ง รูปภาพหรือแต่งวิดีโอใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ฮะ ที่สวยของที่หลักปักหลักฮะ ที่มีเสาที่มีถุงยาง อ่า ถุงพลาสติกฮะ มัดไว้ปลายนะฮะ ในส่วนของด้านหลังครับ ตรงคะนานี่นะฮะ นี่ฮะ จะทำเถาเสาถุงพลาสติกอยู่นะฮะ ด้านข้างจะมีวิวภูเขาด้านหลังก็ภูเขานะครับ ด้านหน้าติดถุงคอนกรีต หลักหมุนถึงตรงนี้ที่ปักเสาตรงนี้ฮะ ด้านข้างติดลำเหมืองสาธารณะนะครับ ปีนี้ไม่มีเหมืองนะครับ กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่นะฮะ ก็สองแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ต่อไร่นะครับ เป็นของเจ้าของนะครับ อ่าไม่ใช่ของนายทุนเป็นของชาวบ้านนะครับ ราคาต่อรองกันได้อยู่นะครับ แกบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะแผนกล้องดูรอบๆให้นะครับ นี่คือสัน สันคนานะครับ จนถึง ตัวหลักตัวโน้นนะครับ คือแนวนะครับ ด้านหลัง บรรยากาศด้านด้านหลังแปลงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูในส่วนของหน้าแปลงอีกทีนึงเนาะ อ่าความลึกน่าจะมาสองร้อยเมตรครับ เดี๋ยวผมไปดูถ่ายตรงหน้าแปลงอีกทีนึงเนาะเดินเข้าไปนะครับ นี่ถ้าใครชอบบรรยากาศลูกทุ่ง บ้านๆแบบนี้นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับแปลงนี้ สองแสนห้าหมื่นบาทครับ ราคามาตรฐานในการขายที่ดิน ในตำบลนี้นะครับไม่เกินสามแสนครับ อันนี้เจ้าของเดือดร้อนเงินอีกแล้วครับ ไม่มีเงินใช้ธกสอีกแล้ว ที่จริงนาเป็นนาสวยนะครับนาขั้นบันไดเลยนะครับเนี่ย ทำเกษตรทำรีสอร์ทได้สบายเลยเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูส่วนของหน้าคอนถนนคอนกรีตกันเนาะ ว่าเป็นยังไงนะครับ สนใจแปลงนี้ทักมานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด คุณนพดลนะครับเชียงรายขายที่ดินนะครับ นาจะเป็นไล่เป็นสเต็ปเลยนะครับ สามแปลงด้วยกันนะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าสามงาน ถ้าฝั่งซ้ายมือของท่านผู้ชมก็คือสี่ไร่ ฝั่งขวามือของท่านผู้ชมคือสามไร่นะครับ ในส่วนของด้านหน้าถนนนะครับ แนวต้นไผ่นี้เลยนะครับ ด้านหน้ามีหลุมปลาให้หนึ่งบ่อนะครับเฮ้ย ให้สองบ่อเนาะ หน้ากว้างเจ็ดสิบเมตรนะครับ มีละเหมืองมีละเหมืองก็ดิ
ไหน
มีละเหมืองก็
นี่น้อยๆจ้ะ
อันนี้อันนี้แมนก็
เล็ก
อืม
แปดสิบห้าเมตรกว้างวัดมิล
โหไปสิบห้าเมตรเลยครับเจ็ดสิบเจ็ดสิบได้
แปดสิบห้า
มีหลุมปลา มีหลุมเก่าสองบ่อ ในส่วนของด้านหน้าเนาะมีต้นกล้วย ผู้จัดงานตรงหลังกี่หรอ อืม นี่ครับ ทำรีสอร์ทได้สบายเลยนะครับ ไปไปดูสวนขนุนคอนกรีตกัน
มีไฟฟ้าแรงสูง ค่าแรงต่ำไม่หมด
ทำบ้านนี่ลมหลื่นเลยเนาะ ถึงต้นนี่แหละ
คนเนี่ยก็จากไหน
ดู
ต้องลงนะ
นี่ส่วนของด้านหน้าที่ดิน นี่ฮะ ด้านหน้าของติดต้นขนุนนี่ตรงนี้นะฮะ
ตอนที่ที่เราต้องได้ รถจอดก่อนที่ไอ้ไป เออ
อ่ะโอเค
อยู่ไหน
ส่วนของด้านหน้านะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ หน้ากว้างแปดสิบเมตรเนาะ
แปดสิบห้า
แปดสิบห้าเมตร ด้านหน้าจะเป็นสวนขนุน
สองไฟฟ้า
มะม่วงไฟฟ้ามีครับ แรงต่ำมีแรงสูงมีเนาะ นี่ฮะ นี่ของส่วนของ เฟบหน้าประปามีอยู่นี่
น้ำประปาไปถึงแต่บ่อได้
มาถึง ต่อได้เนาะ
เจาะบ่อได้
เจาะขุดบาดาลเอานะครับบาดาลไม่ไม่ถึงนะครับ
โกต่อมาก็ได้สบาย
อืม นี่ฮะ ส่วนของที่ดิน โอเค ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ